อ่ะแล้วแต่ปุ๊เลยตรงไหน โอเค
เมื่อกี้ตามไปไม่ทันมัวแต่ไปเก็บ airdrop
Let's go เยอะอีกแล้ว
ดีได้ปะ
นะ
ทำไมร่มน้องมันเป็นแบบเนี้ย
มีไหมเงียบจัง
โอ้โหปืนอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ airdrop สักลูกเลยเมื่อกี้มีใครได้ปืน airdrop ยังเมื่อกี้
ไม่ได้
โอ้โหสไนคู่
จากศพมันอะ
ลายสองเขาบอกเหมือนกันเลยแล้วยิงขู่ไว้ก่อนนะ
เฮ้ยยิงขู่หรือยิงเรียกสไนนะ
ยิงขู่อ่ะ
เต็มเลยเหรอ
ใช่แล้วหลายตัว
มาแล้วพี่ตอง
ตัวเลยอยู่ใต้เอา
Surprise, motherfucker.
มาจริงๆจากไหนวะเนี่ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่บ้านหลังนู้นอยู่บ้านหลังนู้นข้างหลังอ่ะ
โอ้บ้านนี้เพียบเลย
เอ้า
เราไม่เห็นมันอะลงมาแล้ว
บ้า
โง่
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ชีวะ
เฮ้ยแล้วทำไมตรงนี้ขึ้นยากจังวะ
บันทึกไว้เปล่า
บันทึกแต่ก็จะโดนบอทยิงข้างหน้านี่แหละ
มีตัวยิงมีตัวยิงข้างหลังข้างหลังมีตัวยิง
เห็นอยู่เห็นอยู่ปัญหาคือไม่มีเกาะเลยเนี่ย
ลงมาหาละ
ไอ้เหี้ยมีปืนดีซะด้วยไอ้เหี้ยนี่
มีเกาะไหมสัก
เกราะต้องเกราะเกราะ
ไม่มีเกาะนี่เติมเนี่ยโอเคได้ละ
ถึงพี่อ๋อง
อ่ะเหรอก็นึกว่าเป็นห่วงบ้าชะมัด
ไปโดนโดนโดนยิงเหรอ
พี่พี่พี่หมอหมอผีมันอยู่ข้างบนนั่นตัวนึงอ่ะอยู่บนบ้านอ่ะข้างหลังข้างหลังมันอันนี้พี่ละมันทุบเห็นไหมฮะนัดเดียวพี่ตายนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปมา
โอ้โหสองตัว
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไหนอ่ะ
สวยสวยเออเออเอาเอาเอาเติมเม็ดเอาเติมเม็ดนี่ไงสัตว์เติมเม็ด เอาไปสองนาทีครึ่งไป อย่าให้มันได้เล่นอย่าให้มันได้เล่น
Kasihan. Bang, jangan bunuh bang. Bang, jangan bunuh bang.
แบงแบงพ่อมึงอะไรสัตว์
แบงแบง
ปล่อยสุนัข โดดแล้วโดดแล้วไม่ต้อง
เฮ้ยลงไปแล้วพี่ตอง
Engaging zombies.
นี่ไงตาย ทั้งคนตายทั้งหมา
Enemy down. Enemy eliminated.
เดี๋ยวเข้าใกล้นะระเบิดหมานะ
เกาะเพิ่งเติมมาแล้วเนี่ย
ระเบิดหมาเหรอ
ระเบิดหมา
อืมแอบฟาร์มอยู่คนเดียวเลยนะ
The airdrop is coming.
มีอะไรเลย
ที่ถือนะไม้จิ้มฟันเหรอ
ใช่ มันไม่มีใครยังมามาฟาร์ม
อ๋อ
ยังไม่มีใครมาฟาร์ม
ไหวเปล่าไม่ต้องโอเค
หมด
วันไม่ไหวต้องไหวแหละ
โอ้โห
<laughs>
ทำไมสุดยอดจังอะ เก็บไปสามตี้ใช่ปะ
อืม
Surprise, motherfucker.
ยอดอะไร
ชีวะคนเดียวก็ ไปประมาณ เจ็ดแปดตัวละใช่ปะ
แปดตัว
ตัวตึงตัวตึงอยู่ฮอลำใหญ่เนี่ย ยังไม่โหลดเลยลืมขึ้นเครื่องมากับเพื่อน
มันสโนว์บอร์ดมา
เอา airdrop เอา airdrop เร็ว airdrop ส้ม
พี่พี่มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ปืนนะปืนก่อน
กดให้หน่อยกดให้หน่อย
เออเออเออ ปืน อะไรอะ
The airdrop is coming.
ไปยิงไปไปชาร์จมัน
นี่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 
โอ้ โห
อ่า
ว้าวว้าว
En-
โอ้
Enemy eliminated.
อืมฮึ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 
พูดล่ำทำเพลง เอาไปเม็ดเดียว
มีนะในควันในควันมีมีมีตัวหนึ่ง
ที่รัก
อืม
เอาไปเม็ดเดียวมึงอะ
The airdrop is coming.
ฟักฟักเบิร์นโคตรช้าเลย
นู่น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 พี่ ข้างล่างเสาข้างล่างเสาตัวหนึ่ง
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ย ขออีกสักดอกแล้วกัน
มาแล้วมาแล้ว
Engaging zombies.
จะได้คิวเดียวเหรอเนี่ย
ใครได้คิวเดียว มิ้นเหรอ รถมารถมา
อ้าว
โอ้
มาจิ้มทำไม
ลวงรถเลย <laughs> ไม่กลับมาเอาเพื่อนเลยเหรอเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เพื่อนไปเลย
ให้ตาย
เนี่ยสไตล์มีคนใช่ไหม
ไปไป let's go let's go let's go
ไม่เอาปืนเหรอ
เอากันละเอาละ
โอ้ก็มันสิ
โอ้โหต้องลำแล้วล่ะ
มึงไปตายให้หนอน ขึ้นตัวซะ
Enemy down. Enemy eliminated.
เป็นละเม็ดนะ
โอ้โหไม่ได้อีกอะ
ไม่ได้เออไม่ได้สักคิว เลย
The airdrop is coming.
เอาบ้างดิ
นั่นน่ะดิ
เออ อะไรอย่างงี้
นี่มันซองหรือมีดวะเนี่ย
<laughs>
ได้แค่คิวเดียวอ่ะ
โอ้ จะแวบแยบไปยิงโป๊ะบะหายหมดเลยเอาไปคนละเม็ด
โคตรหิวอ่ะ
ว่ามันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้ย
The airdrop is coming.
<laughs>
นี่ลำเหรอลำโชว์เหรอ
ไม่ได้หรอกชื่อเหมือนกันมันก็ต้องลำเหมือนกันนะนะ
น่าจะไม่ต้องให้ช่วยนะ
อืม
เออมันก็ วีวาย
โอ้
นะ
ลำเยอะนะช่วงเนี้ย
ทำไมรถเรา
เฮ้ยทำไมรถลอยวะ
อ๋ออ๋ออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว รถเป็น
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผมอยู่ข้างใน
ไอ้ตาย
กระโดด
ในสไตล์อ่ะมายา
นี่นี่ซ้ายซ้ายโอ้โห
นะแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โอ้เยอะนะ
มาสิมาสิเอาเลยเอาเลย
ไอ้นี่เกรงไม่รู้
สวยสวยล้มไปแล้วหนึ่ง นั่งยืนอยู่กับที่ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้
บน
เลยชุบเลย
บนบนบน
จัดไปสามคิว
เหมือน กันสามคิวอยู่เลย
The airdrop is coming.
อ๋อ คิวไอตัวนี้เหรออ่ะมันอยู่บนหลังคาพี่
เออ
หลังคานะ
ไม่หลังคาว่ะ
ใช่ใช่ ในบ้านด้วยในบ้านก็มี
อุ้ยอุ้ยโดนบ้องอุ้ยจากไหนวะ โอ้กูอดลำเลย บ้องตาย สวย
อยู่ไหนวะ
เอ้ายิงเพื่อนตัวเอง
อย่ายิงกันเอง ใจเย็น
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
มันอยู่ไหนไอ้ตัวเนี้ยอยู่หลังคาเหรอ
อยู่ดูบนโบสถ์นั่นแหละ
ๆนี่ไงมันวิ่งวนอยู่เนี่ย
เราไม่เห็นมันอะ
เจอมันจุกว่ะ ไม่ต้องเข้าวงก่อน
อืมวิ่งติดประตูอยู่นั่นแหละประตูเล็กก็เล็กเหลือเกินนะ
<laughs> ไม่แต่ออกหงุดหงิดแล้ว
ยิงไม่ได้เลยเกมนี้
ตัวเดียวนี่
รอเลยตั้ง
เจอเฮียบ้องเนี่ยแม่งเอาบ้องยิงผม แล้วเร็วจูมง
โอ๊ต อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
นั่งในรถหรือเปล่า
ไหนไม่รู้นี่ไงนี่ไง
นู่นไงนู่นไง
นี่ไงนี่ไงมาหาหน่อยมาหาหน่อย
กูดาวยังไม่เสร็จนะ
ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
โอ้โห
เฮ้ยยิงตัวเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเอา เอา
เจ็บแล้ว
อืม โอ้
เอาเงี้ยตัวเองเฉยเลย
ยิงตัวเอง
โลกโลกเรียกโลก
โอ้โ
โลก
มัน
ห
มันอันนั้นใจตัวเองอะ
ดูดิไม่ค่อยได้คิวคิวไปเก้า
แม่ดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะ เรียกว่าเดือดตั้งแต่ต้นเกมยันจบเลยทีเดียว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อุ้ยสี่หมื่นสี่เฉย